Jinbu Story แบ่งปันความพยายามและความสำเร็จโดยการผลักดันเยาวชนไทยสู่อนาคตที่สดใส ทีมงานจินปูขอเล่าเรื่องในด้านนี้ใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หนึ่งขั้นตอนสำคัญก่อนเดินทางไปเรียนต่อจีน จินปูพาน้องๆนักเรียนศึกษาต่อประเทศจีนปี 68 ไปทำวีซ่าด้วยความพร้อมและการดูแลอย่างใกล้ชิด จินปูได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย เพื่อแนะแนวนักเรียนด้านเรียนต่อจีน ซึ่งได้รับการต้อนรับและความสนใจจากนักเรียนและคุณครูเป็นอย่างดี จินปูได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี เพื่อร่วมพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยสู่อนาคตที่สดใส ขอขอบคุณโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์ที่ให้ความสำคัญด้านการเรียนภาษาจีน และการเรียนต่อประเทศจีน และมีการลงนามความร่วมมือกับจินปู กิจกรรม One Day Camp จากจินปูเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักเรียนไทยอย่างมาก เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดอีกครั้งที่จินปูอาคารจามจุรีสแควร์